อ๋อ
แต่เพิ่นก็บอกว่าสิสิไปเฮ็ดให้อยู่ว่ะ
อืมเพิ่
เพิ่น
แต่มื้อนี้ก็บ่เห็นไผมาจักคนเลยนะ
นคาเวียก เนาะ
จักว่าเพิ่นคาเวียกบ่หรือว่าใดเนาะ
ยัน อืม
ก็บ่ฮู้นำเพิ่น
ยันเพิ่นคาเวียกคางานก็บ่ฮู้เนาะ
อ๋อ
โดย
อืม
แต่ว่าอ่า เจ้าบ่ได้จ้างเพิ่นบ่เพิ่นจังอันนั้นเพิ่นจังบ่มา
ก็น้องก็แบบต่างละวานนะ
ละวาน
แบบที่ว่าถ้า
ซอยซอย
โดยถ้าว่าทางเพิ่นเฮ็ดเนาะแล้วเพิ่นก็สิได้มาบอกผัวน้องหั้นนะ
เลย โดย
แล้วก็ผัวน้องก็สิไปเฮ็ดซอยเพิ่น
โดยโดยสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเฮาก็อยู่กับน้องต้าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะเมืองอะไรบ้านนาแพทพี่น้องเอ้ยเนาะวันนี้ก็ได้มาหาทางน้องต้าอีกแล้ว
โดย
อยู่กันอยู่ซานเพิ่นคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาหา
เจ็ดโมง
ทางเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยสักสิบเอ็ดโมงแล้วแหละ
มีสร้างมาจักคนพี่น้องก็บอกว่าจะได้ช่วยเวียก
ก็สิ มื้อนี้ก็บ่มีช่างมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็อยากซอยเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าบ่มีช่างมา
พี่น้อง ก่อนอื่นก็กราบสบายดีเด้อพ่อแม่
ก็ บ่เห็นไผก็เพิ่นก็เจ้าน้ำเจ้านายเนี่ยเพิ่นก็ย่างเวียกหลายอย่างพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ได้อาจสิมา
ที่ว่าเข้าเข้า
โอ้ลมกับ
เลยสิมาโอ้ลมกับสาวต้าเพิ่นเบิ่งว่า
สาวต้าพี่น้องเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอฟ
เป็นจังไดสร้าง
ซีฝั่งลาวฝั่งไทยประเทศนอกก็ได้เนาะถ้าว่าอยากช่วยเหลือน้องเพิ่นเพิ่มเติมก็ติดต่อมาได้พ่อแม่พี่น้องเนาะทางเฮาสิเป็นสะพานบุญให้เนาะ
ไว้ ซื้อไว้ประมาณอันหนึงสองอันนี่แหละ
เล็กๆน้อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้องหรือว่าจังใด
ไผอยากเฮ็ดต่อเฮ็ดบ่ได้แล้วบาด
ก็แล้วแต่เนาะ แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
จักความคิดเพิ่นว่า
อาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมกับสาวต้าเลยเนาะเข้าเรื่องกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะกับบ่ซักซ้าเสียเวลาโดยพ่อแม่พี่น้อง
นายได้ เพิ่นว่า โอ้ลมกับน้องต้า พี่น้อง โดยพี่น้องไปกันเลย
ไปเลย
อ่าชมโดยสบายดี
โดยสบายดีเด้อ
สบายดีเด้ออ้าว
โอ้โตเนาะ
โดยโดย
โดย
อ่าโตฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย
อืม
อ่าเกิดจังได๋มานี่คือบ่เห็นไผมาเฮ็ดเฮือนช่อย
โดยก็น้องก็บ่ฮู้บ่เห็นเพิ่นมาหั้นนะแต่ว่าเมื่อวานนี่ก็ได้บอกเพิ่นไว้อยู่
อืม
อ๋อ
แต่เพิ่นก็บอกว่าสิสิไปเฮ็ดให้อยู่ว่ะ
อืมเพิ่
เพิ่น
แต่มื้อนี้ก็บ่เห็นไผมาจักคนเลยนะ
นคาเวียก เนาะ
จักว่าเพิ่นคาเวียกบ่หรือว่าใดเนาะ
ยัน อืม
ก็บ่ฮู้นำเพิ่น
ยันเพิ่นคาเวียกคางานก็บ่ฮู้เนาะ
อ๋อ
โดย
อืม
แต่ว่าอ่า เจ้าบ่ได้จ้างเพิ่นบ่เพิ่นจังอันนั้นเพิ่นจังบ่มา
ก็น้องก็แบบต่างละวานหั้นนะ
ละวาน
แบบที่ว่าถ้า
อ๋อ
ซอยซอย
โดยถ้าว่าทางเพิ่นเฮ็ดเนาะแล้วเพิ่นก็สิได้มาบอกผัวน้องหั้นนะ
เลย โดย
แล้วก็ผัวน้องก็สิไปเฮ็ดซอยเพิ่น
โดยโดยโดยคนต่อเอายืมเหือยืมแห้งกัน
อืม
แม่นเพราะว่า
ไปช่วยกัน
เพราะว่าอ้ายเพิ่นเด้
โดย
ตัวที่ว่าเราไปซอยเวียกซอยหยังกันนะ
อ๋อแบบแลกเหือแลกแฮงกัน
อืม แม่นแม่น
โดย
อ๋อ
แต่ว่าถ้าถ้าถึกที่เพิ่นก็ผัวน้องก็ไปซอยเพิ่นหั้นนะ
อื ม
ถึกที่เพิ่นเพิ่นก็มาหั้นแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นคาเวียกบ่มันบ่เห็นเพิ่นมานะ
อืมสงสัยเพิ่นอาจจะติดธุระเนาะ
อ๋อก็ สิเที่ยงแล้วเนาะ
โดย
หรือว่าช่วงแรงๆบ่หรือว่าจังใดเฮาก็ยังฟังเบิ่งไปก่อนเนาะก็บ่แน่ใจคือกัน
โดยฟังเบิ่ง ใจ
เว้าได้ในใจครับบ่พาเวียกพาหยังก็อยากมาพาอยากนอนเนาะ
แม่
โดย
แม่น
อันนี้นอนกลางเดินกลางแจ้งเวลาฝนฟ้ามาลมพายุมาโอ้สิอยู่จังไดเนาะ
จัก จักสิไปซ่อนอยู่ไสเนาะ
โดย
แม่นอาศัยผ้ายางผืนเดียวนั้นเวลาลมมาเอาบ่อยู่เด้เนาะ
โดย โดย
บ่อยู่แล้ว
ว้าตกพี่น้องเอ้ย
มาเมื่อวานนี่ก็พอดีแต่ตั้งให้น้องซื่อ
อืม
อ๋อ
ๆก็อีกอย่างผัวน้องก็มันบ่เป็นปานใดหั้นนะอ้าย
อ๋อเพิ่นก็บ่เคยเห็นเนาะ
อ๋อ
โดย
โดยก็แม่นนะ
แต่แบบก็เคยไปซอยหมู่อยู่
โดยโดย แต่ว่าซอยจับซอยบายเล็กๆน้อยๆเนาะหากว่าบ่ค่อยเป็น
โดย
สมมุติว่าเพิ่นบ่ว่างเลยสมมุติเฮาอยากจ้างหรือว่าหาผู้ที่สร้างอะไรมานี่ได้บ่แบบนั้น
ก็ได้เพิ่นก็เฮ็ดให้อยู่
อ๋อ
หากแต่ถ้าว่าบ่มีเงินมีคำจ้างก็สิสองผัวเมียสิพาเฮ็ดเฮ็ดคอยเฮ็ดเอา
อืมให้เมียยื่นผัวแม่มา
โดย แบบเพราะว่าทางทางอ้ายเพิ่นก็บ่มาเลยเด้เนาะ
อ๋อ
โดยเพราะว่ามานี่ก็เที่ยงแล้วเนาะ
แม่น
เมื่อวานนี้ได้เว้ากันแล้วหรอบ่
แม่นเว้ากันแล้วเรียบร้อยเมื่อวาน
ว่าเพิ่นสิมา
อืม
โดย
อ๋อ เพิ่นอาจจะติดธุระก็มีเนาะ
แม่น
โอ้โตแต่มาน่ะได้ให้เงินเพิ่นอยู่บ่ เพิ่นมาช่วยว่า
ก็ แบบซื้อนั่นนี่ให้เพิ่นกิน
โอ้แบบว่าอ้าน้องกันเนาะก็ช่วยกันแหละโอ
โดย โดย้
โดยโดย
ช่วยเหลือช่วยแฮงซื้อ
โดย
น้ำซื้อในให้กินเนาะ
แม่นถ้าเพิ่นว่าโอ๊ยอยากกินนั่นนี่น้องก็ไปซื้อให้หั้นนะ
อืมเอา
แม่นเพิ่นอยากให้จ้างเพิ่นน่ะมาเนาะอันนั้นก็บ่ฮู้เนาะ
โดยบ่ฮู้บ่ยินเพิ่นเว้าเด้
อื
<laughs> โดยก็ขออภัยนำอ่าบ่
ม
โดย
วัดก็เว้าวิเคราะห์ไปเองซื่อ
โดย
แม่น
ๆหรือว่าเพิ่นอาจสิเป็นไข้หรือว่าติดธุระเนาะ
แม่น
โดย
อ๋อ
ติดเวียกติดงานก็มี
ได้หยังมาสู่อันสร้างบุญสร้างกินมานี่
อะมื้อนี้ก็ลงไปซื้อซี้นหมู
อ๋อ
ชื่ออยู่ในตลาดบ้านเจ้า
ตลาดดงเห็นเนี่ย
โอ้ตลาดน้องเห็น
โดยไปกับน้องโม
โดยโดย
ซื้อซีนหมูเนาะ
โดย
อ๋อ
ก็ซื้อมาเพื่อ ผู้สิมาเฮ็ด
อ๋อ
เรือนให้แห
อ๋อ
ซื้อ
น่
มาเฮ็ดเรือน
มาเพื่อไว้แล้วแต่
โดยแต่เพิ่นก็บ่มา
อ๋อ ต้องได้เฮ็ดแห้งชิ้นหลอดไว้เนาะ
แม่น
เพราะว่าตู้เย็นก็บ่มีเด้
แม่
อ๋อ
ถ้าบ่มีไผมาช่วยก็สิเฮ็ดสองคนผัวเมียนี่แหละว่ะ
อืมคอยจับไป
อ๋อ
โดย
เรื่อยๆเนาะเทื่อเล็กเทื่อน้อย
โดย
คันว่าใส่จ้างชาวบ้านมาก็บ่มีเงินเนาะ
โดย
แม่น
เพราะว่าอยู่พุ่นก็เพิ่นก็เคยตั้งแบบนี้ไว้ให้แหละแล้วก็พากันเฮ็ดสองผัวเมียเด้
อ
อ๋อเถียงหลังก้อนนะ
ื มพากัน
แม่น
พากันตอกเล็กๆน้อยๆเนาะจับ
โดย
โดยถ้า ทีมงานบ่เตียงมาก็สิหลายคนเพิ่นก็ช่วยดีอยู่เนาะ
โดยเพิ่นก็ช่วยบ่าวเตียงเมื่อวานนี้เพิ่นก็ช่วยได้
อ๋อ
อ๋อเมื่อวานนี้เพิ่นก็มาบ่
แม่น
โดย ก็ดีแต่เพิ่นเข้ามา
อยู่พุ่นก็เขาเจ้ามาตั้งแบบนี้ให้แล้วก็เอ้ยมื้ออื่นสิมาช่วยค่ะ
อืม
อ๋อ
แล้วเลยโอ้ยก็สองคนผัวเมียจับ
อืม เจ้าก็ยากเจ้านี่แหละเจ้าก็ท้องแก่แหละก็บ่อยากให้ยกหนักปานใด
อืม โดย
เนาะ
แม่น
แต่แต่ก็จำเป็นเด้แบบบ่มีไผมาช่วยเรานะ
เพราะว่ามัน แม่นแม่นแม่นมันก็จำเป็นแม่นของเจ้าอยู่
ไปอยู่ในหม้องพื้นที่ก่อสร้างย่านไม้ย่านหยังตกเนาะ
แม่น
ถูกท้องโอ้ยอันตราย
คันคือว่า ทีมงาน YouTube มานี่เพิ่นก็สิจับซอยอยู่ก็ว่าเวลาเพิ่นตอกเฮ็ดเฮ็ดทานเฮ็ดนี้เนาะ
โดย
อ่า
โดย
แต่ว่า
มานี่
มันบ่ถึกจังหวะเพิ่นก็ยากเวียก
ทางทีมงานเราก็อยากช่วยอยู่แต่ว่าเฮ็ดบ่เป็นเนาะคันแบบว่า
แม่น แม่น
แม่นโดย
มีช่างเข้ามานี่สิได้จับไม้จับนั่นย่อช่วยอยู่
แม่น
โดย
อ๋อ
อีกผัวเฮากับมื้อนี้เพิ่นก็ได้ไปแก่น้ำเด้แบบเขามาทางน้ำนี่โดย
ไปแก่น้ำให้ให้เพิ่นพุ่นน้ำเนาะ
อ๋อ
โดย
เนาะเพิ่นกำลังมาบุญน้ำ
แล้วก็มีหลานผู้หนึงมาซอยมื้อนี้
อืม
อ๋อ
บอกเพิ่นเด้แล้วเพิ่นมาผู้นี้นะ
โดยโดย
อ๋อ
แต่ผู้ที่ว่าอันนั้นน่ะเขาบ่มาเลย
อืม ถ้าเพิ่น
น้องก็คิดว่าสิแล้วสิแล้วว่ามื้อนี้ค่ะ
สิแล้วมื้อนี้บ่
แม่น
สั้น
คิดว่า
ถ้าถ้าว่าได้เฮ็ดน่ะแล้วโดย
มื้ออื่นมื้อฮื้อได้ขึ้นเนาะ อันนี้ละมิดเลย
โดย
อันนี้ก็พ่นสร้างกับเบิดมือนี่เนาะ
โดย
โอ้โ
มา ถ้าบ่ได้เฮ็ดอีกก็
ผ่านไปอีกเนาะ
ยัง ผ่านไปอีกวันหนึ่ง
มันแห้งกำลังช่วงอยู่ในการเร่งเนาะ
โดย โดย
แม่น
อยากอยู่อยากเช้าว่าท่านไปจักหน่อยว่าคลอดลูกก็มีเนาะ
กินนี่ แม่น
โดย
มันก็บ่
ผมแม่นใกล้เดือนท้องแล้วนะมาเนี่ย
โดย
ใกล้แล้ว
ลำบากพอสมควรนะเนาะ
ลำบากนะครับลำบากบ่ยังบ่มีเฮือนยังบ่แล้ว
ลำบากน้ำบอนที่ผมมีเงินจ้างช่างเนาะ
แม่น แม่น
ถ้ามีเงินจ้างช่างนี่บ่จำเป็นต้องอัน อ่าเฮ็ดเองก็ได้เนาะ
แม่นค่ะ โดยถ้าถ้าน้องมีเงินน่ะน้องก็บ่จำเป็นต้องว่า พึ่งเขาก็ได้แบบ
อ่า
กับ นี่แหละ
โดยโดย
บอกให้แบบหมู่บ่
เข้าใจเข้าใจ
มาช่วยนะ
โอ้ลมแฮงเด้อ เนาะ
แม่
น้องใหญ่แล้วยังสิเฮ็ดเองอยู่อันตรายก็ฝาก เอฟ ซี พิจารณานำเนาะ
แม่
อยาก จ้างจ้างก็จ้างบ่แพงบ่จ้างสมมุติจ้างจ้าง
ก็ บ่แพงดอกแบบหาเพิ่นเฮ็ดเล็กๆน้อยๆซื่อ
ตามตามหา ตามหาเพิ่นเนาะ
จ้างเป็นรายวันนี่วันเท่าไหร่สมมุติจ้างจ้างมา
โดย ก็ จ้างเป็นรายวันหั้นแต่น้องก็บ่เคยหัก
บ่เคยจ้างเนาะ
เอ่ อ
บ่เคยจ้างหักก็ได้ยินแบบ หม้องอื่นจ้างน่ะก็แสนนะแสนแสนปลายนี่แหละ
อ๋อ
อืมแสนแสนสี่แสนห้านี่แหละ
แม่น
แล้วแต่
เดี๋ยว
ให้เพิ่นมาตอกคือตอกหยังที่เหลือเฮาก็เฮ็ดเองเนาะ
หมู่ แม่นแม่น โดยเพิ่นมาตอกคือตอกหยังน่ะก็เฮ็ดเองก็ได้
อืม ตอกคือตอกคางมันแม่นที่ว่าที่เหลือเฮาก็จับตอกใส่
โดย แม่น
ให้เพิ่นวัดระดับน้ำว่าสูงต่ำส่ำใด
เพราะว่าคือค้างก็เพิ่นยังบ่ได้ใช้ให้เด้
แม่น
หากแต่ว่าผัวน้องก็เฮ็ดได้อยู่หั้นแต่มันแบบมันก็บ่มีผู้ย่อ
ก็
แม่มันบ่มีผู้ย่อคนเดียวมันก็ยากคือว่านั่นแหละ
ไม้ให้เพิ่นเด้ โดย
บัด
เราก็เคยเฮ็ดอยู่เนาะ
โดยเคย
เคยเฮ็ดอยู่แต่ว่ามันคนเดียวมันยากนั่นแหละ
แม่นคนเดียวเพราะว่าอาศัยทางอ้ายเพิ่นก็ แบบว่าหั้นแหละ
อืม ใส่อ้ายน้องก็
แม่น
เพิ่นก็บ่มาแล้วเทื่อก็เพิ่นติดธุระพังเบิ่งตอนแลงถ้าว่าบ่แลงก็มื้ออื่นพุ่นแหละคันว่า
โดย
มันบ่แล้วก็ได้
โดย
ในใจก็อยากให้แล้วไวๆนี่แหละเนาะ
แม่น
อ๋อข้าวเนาะ
กับข้าว
ถ้าเกิดว่าแมลงหรือว่ามื้อใดฝนตกมาเนาะ
ขึ้นไปอยู่
โดย
แม่น
อันตรายได้
บัดนอน
คนประแทงยิ่งท้องใหญ่อยู่
แม่นไปยากมายากแน่
โดย
อธิบายใส่เฮือนชานผู้อื่นบัดบ่เป็นเนาะแฮงเสียฮอดงวดดอกไฟสมมุติว่า
แม่น โดย
ฮอดโลกโอ้โธ่ ก็น่าเห็นใจอยู่เด้อข้อนี้เนาะ
แม่น
โดย
น่าดีใจอยู่พี่น้องเนาะ
อ่า
พอเมื่อคืนนี่ชุมเฮาก็ได้ย้ายมาก็พากันนอนแน่นั่นเนาะ
นอนกลางแจ้งเอา
อืม
โดย
ผ้าบัดใบเดียวนั่นแหละเนาะ
โดย
อ๋อ
ก็คิดว่าโอ้ยมื้ออื่นคือสิแล้วว่ะ
อืม
ก็น้องก็ได้มาข้าวได้นึ่งข้าวไว้ท่าเรียบร้อยแต่บ่ก็บ่เห็นไผมา
อ๋อ
อืม บ่มีคนมาซ้ำ
โดย
พี่น้องเอ้ย
ทีแรกเว้ากันไว้ละสองสามคนมันบ่
แม่น โดย
อ่าจะผิดนัดเนาะ
แม่น
อันนี้ก็ต้องขออภัยนำว่าว่าสิขอเว้าหน่อยๆหนึงจักว่าเฮาบ่จ้างเงินเพิ่นนี้เนาะ
แม่น
<laughs> ก็มีได้คนเพราะว่าเพิ่นก็มีเวียกครอบครัวที่ต้องดูแลหั้นนะ
โดย
อืม
เพิ่นก็อยากได้เงินได้คำไปเข้าครอบครัวเพิ่นก็มีเพราะว่า
โดย
เพิ่นเป็นแบบนั้นเนาะ
แม่นเอาสถานีจะไปจังนะ
นะ
เฮาก็คิดไปเองไปก่อนซื่อๆเนาะเฮาก็บ่แน่ใจ
แม่นอันนี้ก็เฮาแค่เดาเบิ่งหั้นนะสมมุติว่าแม่นแนวนั้นซื่อ
เดาซื่อๆแม่น
ความจริงแล้วเพิ่นก็คุ้มค่าหยังเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
แม่น
อืมก็เพิ่นสิไปแก้น้ำบ่น่ะ
แม่น
อ๋อโดยโดย
เขียนน้ำเขียนในฮ้อนเนาะวันนี้ก็ได้โอ้
โดย
ฮ้อนแต่ว่ามีลมแน่น้อยหนึงดีกว่าบางบางวะเมื่อวานนี่มีลมนี่บ่บ่มีนะนิ่ง
โดย มีก็ฮ้อนหวาน
โอ้
หักแต่มื้อนี้น่ะลมแรง
เมื่อวานนี่ฮ้อนได้เนาะมื้อนี้ธรรมดา
แม่น โดย
ฝนก็ยังไม่ได้ตกเลยเนาะตกแต่แต่ฝนนี่ก็ยังไม่ได้ตกเลย
เลย
ทาง
บ่
แล้วเจ้าฮู้บ่ราคาบุญสร้างหลายปานใด
เจ้าก็
น้องบ่รู้
อ๋อ
ทางอ้ายเพิ่นเด้ทางบ่าวเตียงเพิ่น
โอ้ทางบ่
เอ
จ้ะ
เตียงเพิ่น่
อเพิ่นเป็น
มา
โดย
ผู้จ้างอัน
จ้างเป็นสะพานบุญแม่น
ทีมงานบุญสร้างมาเนาะ
โดย
ค่าใช้จ่ายก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ
โดย
อืม
โอ้ดีหลายบ่เตียงนี่เนาะเพิ่น
อืม
โดย
ช่วยเหลือหลายครอบครัวขนาดใดตามที่เห็นในคลิปเนาะ
แม่น
อืมสุด
เลยก็ยินดีนำเพิ่นเนาะ
ๆแม่น
โดย
แต่ก็ยินดีนำตาต้าพร้อมเพราะว่าตาต้าก็ได้หลายอันหลายอย่าง
แม่น ก็ยินดีนำน้อง
โดย
ที่ดินนี่ก็แม่นเพิ่นบ่
ต้าเพิ่น
แม่น
ซื้อให้นะ
โดย
อ๋อ
ที่ดินทางน้ำเนาะ
ทั้งน้ำแล้วก็อาจสิหลายอันแน่เนาะ
โดย
แม่นหลายสิ่งหลายอย่างก็ที่เหลือก็เฮาก็ค่อยเฮ็ดเอาไปเรื่อยๆเนาะ
โดย
แม่น
อืมค่อยขยับขยะ
โดย
แต่ว่าเรื่องเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานนี่ยังต้องเฮ็ดเองบ่มีเงินจ้างอยู่เนาะ
ไปเทื่อเล็กเทื่อน้อย
โดย
เงินที่บ่าวเตียงมอบให้ก็แพงไว้ไปคลอดเนาะ
โดย
มีบ่
อืม
บ่เคยเห็นหักกระโดดละได้เนาะ
โดย โดยแต่ว่าแม่นเพิ่นก็มอบมาอยู่หั้นแต่น้องก็ยังบ่ทันได้ซื้อหยังนะ
แม่นเพราะว่าเพิ่นมอบไว้ให้
อืมไว้เวลามันจำเป็น
โดย
ไปคลอดเด้
เนาะ
แม่น
ตอนมันจำเป็นถือว่า
แม่นบ่ใช้ฟุ่มเฟือยแหล้ว
คลอดลูกคลอดเต้าแม่น
แบบอีกอย่างก็เพิ่นก็ผู้นั้นมาก็ซื้อแบบแนวคบแนวกินมาฝากอย่างเด้
อื
อ๋อ
แต่น้องก็บ่ได้ซื้อดอกแบบเพิ่นเอาให้ก็
ม โดยโดยเก็บไว้นะเพราะว่า
โดย
โดย
ทางเจ้าก็ยังยะยังคาอยู่เด้ก็ยังว่า
อีกอย่างซุมื้อนี่เราก็บ่ได้ไปตัดอ้อยเด้เนาะ
โดย แม่น
ท้องใหญ่แล้ว ก่อนเพิ่นยังไปตัดอ้อยอยู่ตอนอยู่เถียงเก่าเพิ่นเล่าเนาะ
แม่
โดย
อ่า พี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าขอความช่วยเหลือแน่เนาะอยาก
แม่น
ให้เฮือนเพิ่นแล้วไวๆพี่น้องเอ้ย
แม่นพอได้ให้เพิ่นมาอยู่
พอได้เพิ่น
ผู้ให้ได้ขึ้นไว้ๆนะเผื่อได้ลูกได้เต้าเนาะแต่ยังคิดว่าอยู่ในเฮือนในชาติ
โดย โดย
คันมันได้ได้ตอนนี้ก็จะอยู่ในชาติแดดก็แดดฮ้อนก็ฮ้อนคือว่า
คันสมมุติว่าเนาะ คลอดลูกตอน ไวๆนี่แล้วแม่นได้ได้คลอดในเตียงในกลางเดินเลยเนาะ
โดย
บ่ไปคลอดได้อยู่เฮือนเพิ่นยันเสีย
อืม
แม่น
ควายเนาะ
โดย
เนาะไปขอเฮือนเพิ่น
คลอดอยู่นี่แหละ
อ่
อืม
เฮือนเจ้าของก็เฮ็ดหยังเฮาบ่แล้ว
า
อืมยังบ่แล้วเฮือนเฮ็ดเขา
คิดว่าสิแล้วแล้วว่ามื้อนี้ว่ะ
เออ
เพราะว่าจุมาเฮ็ดน่ะเพิ่นก็บอกว่าโอ๊ยมื้ออื่นแล้วว่ะ
อ๋อเพิ่นรับปากว่าแล้ว
แม่นรับปากว่าแล้ว
แล้วเลยนี่แล้วเนาะ
แม่นแต่แต่ว่าเพิ่น <laughs> เพิ่นมาเมื่อวานนี่น้องก็ให้เพิ่นอยู่นะ
อื
แล้วเลยบ่ได้มานี่แล้วหมดมา
ม
โดย
จ้างน้ำหลัง
เป็นเงินเป็นคำน้องก็ได้ให้อยู่คือแบบเมื่อวานนี่เด้เพิ่นแก่ไม้แก่โต๊ะมาให้น้องก็ให้
เรา
โดย
ได้ให้มาหยกมาย่อซอยกันเนาะ
อืม โดย
ซอยน้องซอยนุ่ง
นั่นไปเบิ่ง ดอกไม้นะ เพราะว่า
โดยสบายดี
สบายดี
สิพาไปเวียก
เด้อ
โดยโดย
เนาะ
โดย
หาดอกไม้เทียนคู่มาไหว้บูชาบ่อนที่จอน้ำบาดาลเนาะ
แม่น เจ้าที่เจ้าทางเนาะ เออ
อ่าก็ไปเอาตามไปเบิ่งกันเลยพี่น้องเพราะว่าว่าเพิ่นเจาะน้ำก็ได้
แม่น
ต้องได้บูชาไหว้ก่อนพี่น้องเลย
แม่น
รบกวนเวลาเวลาเพิ่นเขาบ่ได้เลย พูดคุยกับเพิ่น
แม่น
ว่าชีวิตเพิ่นก็โอ้
ถือว่าลำบากเนาะอันตราย
ตายพี่น้อง
สุดๆแต่พี่น้องเลยเนาะ
เพราะว่าท้องก็ใหญ่แถมได้บ่ได้นั่งได้เซาแต่ข้ามาเห็นนี่เนาะ
แม่น มีแต่ยางตลอดพี่น้องเลย
ย่างเฮ็ดเวียกนั่นเก็บนั่นเก็บนี่ตลอด
ยางแบบ เก็บหัดเก็บนี่ขยันขันแข็งพี่น้องเลยย้อนอยากได้
เดี๋ยวเพิ่นก็ไปไป
เนาะเพิ่นช่วยเหลือเฮาเพิ่นก็อยากได้อะนะพี่น้องเลยเนาะ
เพิ่นก็ไปเอาอ่า
เพิ่นก็ ขยัน เอาเทียนเอาอย่างมา นี่ไงพี่น้องเลยเนาะ มา ให้ อืม สั่งเลย โอ้อาบเองเลยบ่ อืม นั่นเลย อาบเองชอบ นี่แหละพี่น้องไปเบิ่งเฮือนซาต้าพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ได้แต่โค้งห้างอะไรพี่น้องเนาะเพิ่นยังบ่มีสร้างพี่น้องเนาะก็อยากให้น้องเพิ่นแล้วพอได้อยู่ได้อาศัยนั่นแหละพี่น้องเนาะสร้างก็ยังบ่มีพี่น้องเอ้ย สร้างก็บ่มา โอ้ยตายตายพี่น้อง นี่แหละเนาะ เที่ยงกลัวๆแล้วยังบ่มีช่างคนใดมาเนาะ เพิ่นก็อยาก ผาหยังเพิ่นก็ลื้อมาเป็นที่เรียบร้อยนะเมื่อคืนนี่เพิ่นนอนในนี่ได้พี่น้องเนาะ นอนในเตียง นี่ได้พี่น้อง เพิ่นนอนตรงนี้เลยพี่น้องโอ้ แบบว่านอนแบบกลางกลางเดินเลยแหละพี่น้องนอนกลางดินกินกลางหญ้านั่นแหละพี่น้องเนาะคือว่าเฮ็ดเรือนก็ยังบ่แล้วบ่มีช่างมาพี่น้องเนาะคือว่าสุดๆอีกพี่น้องก็สงสารพี่น้องเนาะทางน้องต้าเพิ่นก็ได้พี่น้องเนาะแต่มื้อนี้ก็ก็ได้มาถังน้ำก่อนพี่น้องก็ได้หยุดไว้ก่อนเนาะช่างก็บ่มาช่างผู้เฮ็ดเรือนเพิ่นก็บ่มานั่นแหละพี่น้องว่าจังใดทางผัวเพิ่นก็ต้องไปขนน้ำมาไว้ก่อนพี่น้องเนาะมาไว้ให้วุ่นช่างวุ่นหยังนี่เลยพี่น้องเนาะเห็นเลยก็หดหู่นำได้พี่น้องเนาะถือว่าสุดยอดพี่น้องอันนี้เลยเพื่อนเพิ่นเนาะเป็นชานบ้านแป้นเพิ่นไม้ต่อขอบตาครับมีแต่ตะปูได้เลยเพิ่นก็ถอนถอนถอนว่าเพิ่นก็ทุบทุบทุบซื่อๆดอกพี่น้องเนาะเห็นเนี่ยก็หดหู่อีกแบบหนึ่งพี่น้องเนาะก็อยากให้ เอฟ ซี พิจารณาอยากให้ช่วยเหลือเพิ่นอะไรพี่น้องเนาะก็ย่านเพิ่นได้ลูกก่อนอะไรพี่น้องเนาะกันว่าเออได้ก็ได้มีเฮือนแล้วก็ยังดีอีกแบบหนึ่งพี่น้องเนาะเฮือนก็ยังบ่แล้วนี่พี่น้องเนาะสาดมันแป้นแต่ก็นอนกลางดินกินกลางหญ้าพี่น้องทางสาวท่าก็ได้อันนี้บ่อนเพิ่นนอนคืนนี้บ่โอ้เพิ่นนอนแบบนี้เอาอันผ้าเขียวนะปิดโดยโดยโดยเพิ่นมานอนคืนนี้บ่อืมอืมโดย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 โอเคโอเคพี่น้องเลยเนาะนอนเพิ่นนอนคืนนี้พี่น้องเลยอืมเพิ่นขุด
แดดฮ้อน
วุ่นน้ำพี่น้องสิวุ่นน้ำวุ่นอันนั้นพี่น้องเลยเนาะ
ฮ้อนหลายน้ำไปแก้เอาอยู่หนองบ่เบาเออ
อื
อ๋อเด้อใช่จะคุยจังพรกำหนดบ่ได้จนจนมันพอเนาะ
ม
แล้ว
อ่าเด้อเด้อเด้อ
เจ้าเลย ยังให้คำตอบว่าได้โดย
รอลุ้นว่าสิมีน้ำบ่เนาะพี่น้องบุญว่านี้เพราะว่าเขต้นี้มันอึดน้ำพี่น้อง
อืม โอ แมน
น้ำบ่เป็นน้ำบ่เห็นเนี่ย
แม่น อึดน้ำเด้สร้างว่างนั้นก็บุญซองบ่
ป้าพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายทางบ่าวบอยก็ได้พี่น้องเลยเนาะก็สิขอจบคลิปไว้ก่อนพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกับคลิปต่อๆไปเนาะคลิปนี้ก็กับคำว่าสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเองเนาะทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็มารับชมช่องบ่าวบอย Channel ช่องบ่าวจอย Channel พ่อแม่พี่น้องบ่าวจอย Channel ก็ บอกผิดว่าถูกเนาะก็ยังจำชื่อเจ้าของยังบ่ค่อยได้ปานใดเพราะว่าเปลี่ยนชื่อช่องอะไรพี่น้องเนาะอ่าทางมื้อนี้บ่าวจอยก็ สิขอจบคลิปไว้ก่อนพอไปพี่น้องพบพ้อกับคลิปต่อๆไปเนาะกับช่องบ่าวจอย Channel พ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็สวัสดีและสบายดีโดย